สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า 110i ทรงเชงนะครับ ทรงเซงของช่างครับ วันนี้จะมารายงานผลการซ่อมของลูกค้านะครับ ว่ารถคันนี้เกิดปัญหาอะไร ลูกค้าบอกว่าแจ้งมาว่าไฟไม่มี เปิดสวิตช์ไฟแล้วไฟไม่ขึ้นเลย เปิดมาดูคือ แผ่นชาร์จหักครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับตากล้อง มาแผ่นชาร์จหัก ต่อไปเปลี่ยนแผ่นชาร์จเสร็จปุ๊บ ก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟขึ้น N แต่กล่องไม่ทำงาน ปั๊มติ๊กไม่ฉีด ก็ลองไปเช็คดูพวกพลาสเตอร์ฟอยล์มัดไฟก็ไม่มีปัญหานะครับ สุดท้ายแล้วเจอปัญหาอยู่นี่ กล่องนะครับ คันนี้ เป็นอาการกล่องหลับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาจะไม่มีเสียง ปั๊มติ๊กจะไม่ทำงานไฟหัวฉีดจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอาการกล่องเสียผมลองเช็คดูแล้วลองเสียบกล่องเดิมแล้ว ลองสตาร์ทลองเอาขั้วไฟเช็คดูก็ไม่มีไฟกระเตื้อง ไฟหัวทงหัวเทียนก็ไม่มีการมานะครับ ก็หลังจากที่ไปเบิกมาใหม่ 1,600 บาทครับ สำหรับ 110i ตัวนี้ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากแล้วก็เป็นคลิป รายงานผลให้กับลูกค้าครับ ที่เอารถมาให้ผมไล่ไฟแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนที่ กำลังหาปัญหาของ 110i นะครับ อันนี้คือ เผื่อใครยังไม่รู้ว่ากล่องมันเจ๊งแล้วดูยังไงก็ถ้าเกิดเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว ปั๊มติ๊กไม่ทำงานไฟหัวฉีดไม่ขึ้น ลองเช็คดูแล้วไม่มีอาการอะไรแล้วก็ 1,600 บาทครับ ไปเบิกมาแล้วไม่มีของเทียมด้วยนะครับ มีแต่ของแท้ห้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสาระไม่มีของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆในข้างหน้าเรามาแบ่งปันความรู้ให้อีกครับขอบคุณครับ